อ่านใจคน9นิสัยในพริบตา บุคลิกภาพหมายเลข 8 ผู้พิทักษ์ มีใครบ้างคะที่ทำแบบทดสอบแล้วได้หมายเลข 8 นะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่หมายเลขที่เท่าไหร่ ก็ลองย้อนกลับไปใน playlist หนังสือเสียง แล้วก็ไปทำแบบทดสอบดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราเป็นคนบุคลิกแบบไหน การเข้าใจตัวเองค่ะ จะนำไปสู่การที่เราจะรู้จักจัดการกับอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่บางครั้งมันเป็นความรู้สึก หรือมันเป็นการกระทำที่เราก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ และการเรียนรู้ในเรื่องของบุคลิกภาพเหล่านี้นะคะ มันก็ทำให้เราค่ะ สามารถที่จะเข้าใจคนอื่นได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงคนที่ได้หมายเลข 8 มากที่สุดค่ะ หมายเลข 8 เนี่ยหนังสือเล่มนี้นะคะ เรียกว่าผู้พิทักษ์ค่ะ ลักษณะเด่นของหมายเลข 8 ก็คือ เขาจะเป็นคนที่ปกป้องสัจธรรม มีอำนาจควบคุมอันแข็งแกร่ง หมายเลข 8 นะคะ มักจะคาดหวังว่าเขาเนี่ยจะสามารถควบคุมทุกอย่างที่ตัวเองมองเห็นหรือมือจับได้นะคะ ตั้งแต่การเนี่ยวางรองเท้าอย่างเป็นระเบียบ ไปจนถึงการทำงานของคนใกล้ชิด เขามักจะคาดหวังว่าเขาจะสามารถควบคุมทุกอย่างเอาไว้ได้ในกำมือ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ทำให้ในบางครั้งค่ะ เขาก็จะใช้วิธีที่แบบแข็งกร้าวในขั้นตอนกระบวนการควบคุมนะคะ หมายเลข 8 เนี่ยเขาจะไม่ได้คิดอะไรมาก เขาตัดสินใจว่าถ้าหากเขาไม่ทำแบบนั้น เขาจะรู้สึกหวาดกลัว ภายในใจของเขาเนี่ยเหมือนมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก และเขาก็ต้องการของจำนวนมากเพื่อที่จะไปเติมเต็มความกว้างใหญ่นั้น หมายเลข 8 จะชอบดูแลบ้านนะคะ การดูแลบ้านเนี่ยจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีสถานที่ให้กลับไปพักพิง แล้วเขาก็มักจะยึดติดกับความคิดที่ว่าเขาจะต้องมีความสัมพันธ์กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในบ้านหลังนั้น เพราะว่าการมีความสัมพันธ์กับของในบ้านมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของที่นั่นอย่างแท้จริง บุคลิกอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือว่าเขาจะให้ความสนใจนะคะกับความเป็นจริงของเหตุการณ์ ทำให้เขาเนี่ยมักจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยการเผชิญหน้าแบบตรงๆค่ะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ปิดบังอะไรเอาไว้ แต่เขาก็จะสามารถรับรู้ได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน ถ้าหากว่าคุณไม่มีความจริงใจหรือว่าปิดบังข้อมูลบางอย่างกับเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่หมายเลข 8 เกิดพูดโกหกขึ้นมาค่ะ เขาเองนั่นแหละจะเป็นคนที่รู้สึกแย่ที่สุด ถ้าเกิดเขาโกหกเมื่อไหร่นะคะ ลองสังเกตดูว่าเขาจะมีอาการกระสับกระส่าย มีสีหน้าสับสน ในเวลานั้นเขาจะเหมือนเด็กเล็กๆที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะสามารถมองเห็นคำโกหกของเขาได้แบบทะลุปุโปร่งได้ในคราวเดียวนะคะ แต่หมายเลข8ก็เป็นคนที่มีความเฉียบคมที่เหมือนเด็ก สามารถพูดโจมตีคำโกหกของผู้ใหญ่ได้แบบตรงไปตรงมา สิ่งต่อไปนะคะก็คือว่าหมายเลข8เนี่ย เขาจะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าจะออกเดินทาง เขาจะเตรียมตั้งแต่ข้าวของเครื่องใช้ชีวิตประจำวัน ไปจนถึงคู่มือท่องเที่ยวจนพร้อมสรรพเรียบร้อยค่ะ การที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ามั่นคง ถ้าหากว่าเขาต้องเดินทางไปสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย เขาจะทำความเข้าใจกับสภาพแวดล้อมรอบด้าน แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือทุกชิ้นที่มีอยู่ แต่ว่าสำหรับหมายเลข8แล้วเนี่ยชีวิตไม่ใช่การท่องเที่ยว แต่การท่องเที่ยวคือภาระสำหรับเขา ความสงบสุขต่างหากที่เป็นเป้าหมาย ต่อให้ต้องออกไปเที่ยวนะคะ เขาก็จะพะวงถึงบ้านที่ล็อกกุญแจไว้3ชั้นหลังนั้น ว่าจะปลอดภัยดีหรือเปล่า บุคลิกต่อไปของเขาก็คือว่า เขาจะเป็นคนที่เชื่อมั่นว่า ถ้าหากว่าจะจัดการเรื่องใดๆเนี่ยจะต้องมีความเท่าเทียม 100% ค่ะ มิฉะนั้นก็คือไม่เท่าเทียมเลย เมื่อได้รับการปฏิบัติแบบไม่เท่าเทียม หมายเลข8เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนตาชั่ง เขาอาจใช้ทางวิธีที่ง่ายและหยาบคายที่สุด อย่างการใช้กำลังเพื่อรักษาความเท่าเทียมแล้วก็ความยุติธรรม เขาจะเป็นคนที่ทนไม่ได้กับความไม่ยุติธรรมนะคะ เหมือนประหนึ่งว่าเป็นท่านเปาบุญจิ้นเลยทีเดียวค่ะ ลักษณะโดยรวมของหมายเลข8นะคะ ก็คือข้อแรกเลยเนี่ย เขาจะเต็มไปด้วยความปรารถนาในชีวิต อยากครอบครองทุกอย่างที่ตัวเองคิดว่าดี เขามักจะดื่มกินไม่ยั้งคิด และเกิดความรู้สึกต้องการพึ่งพิงคนอื่น หรือวัตถุสิ่งของได้ง่าย เขาจะเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลัง ชอบรุกราน แล้วก็โมโหง่าย เป็นคนที่กล้าที่จะทำท้าทายกฎเกณฑ์ ไม่ต้องถูกผูกมัดด้วยขอบเขต และหมายเลข8ก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในมิตรภาพ มีความสุขที่ได้ทำเพื่อเพื่อน จะก้าวออกมาจัดการปัญหาในยามคับขัน การทุ่มเททั้งกายใจของหมายเลข8ทำให้เขาได้รับความปลอดภัยจากมิตรภาพ ข้อเสียของหมายเลข8นะคะ ก็คือว่าเขาจะเป็นคนที่มีความคาดหวังสูง หมายเลข8เนี่ยเป็นผู้ท้าทาย ขณะที่เขาท้าทายกฎเกณฑ์ ท้าทายความอยุติธรรม ท้าทายอำนาจ เขาก็ท้าทายกระเพาะและหัวใจของตัวเองด้วย เขาอยากรู้ความจริง ด้วยเหตุนี้นะคะ เขาจึงค้นหาเข้าไปถึงส่วนลึกที่สุด การค้นหาที่ไร้ขอบเขตนี้นะคะทำให้หมายเลข 8 เกิดความต้องการมากจนเกินเหตุ ถ้าหากว่าเอาความต้องการค้นหาไปจดจ่ออยู่กับการทานอาหาร ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ เขาก็จะกลายเป็นคนที่เสพติดสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายๆ ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าเอาความต้องการค้นหาไปจดจ่ออยู่กับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ การค้นหาความจริงของอาชญากรรม เขาก็จะสามารถที่จะกลายเป็นผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ ความต้องการนั้นไม่ได้น่ากลัว สำคัญที่ว่าเขาจดจ่อกับเรื่องอะไรนะคะ ทีนี้เรามาดูความอึดอัดใจของหมายเลข 8 ดูบ้างนะคะ ควบคุมให้มากยิ่งขึ้น โอ้ เขาจะเป็นคนที่ชอบควบคุมมากนะคะ มากกว่านี้อีกนิดสิ อีกนิดสิ หมายเลข 8 เนี่ยจะรู้สึกว่ายิ่งตัวเองควบคุมได้มากขึ้น ก็จะยิ่งปลอดภัยขึ้น โดยไม่ได้ใคร่ครวญว่ากำลังความสามารถของตัวเองเนี่ยมีจำกัด จนวันหนึ่งสิ่งที่เขามีในครอบครอง มันมากถึงขีดจำกัดที่เขาจะรับไหวแล้ว เขาก็จะเดินวนเวียนอยู่ที่ขอบเหว และถามตัวเองว่านี่มันเป็นความผิดของฉันเหรอ และหมายเลข 8 นะคะ ก็จะชอบสร้างกฎเกณฑ์ แล้วก็ทำลายกฎเกณฑ์เสียเองนะคะ เขาใช้วิธีนี้เพื่อบอกทุกคนว่า พื้นที่ของฉัน ฉันเป็นใหญ่ เมื่อทำแบบนี้ซ้ำๆ กฎเกณฑ์ก็จะสูญเสียประสิทธิภาพของมัน ที่สำคัญกว่าก็คือ ผู้คนที่สำคัญจะค่อยๆสูญเสียความเชื่อใจในตัวหมายเลข 8 ไปเรื่อยๆ และหมายเลข 8 นะคะ ก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนกับป๊อปอายจอมพลัง ที่มีแต่เขาที่จะสามารถช่วยคนอื่น ไม่ยอมให้คนอื่นช่วยเหลือตัวเอง ต่อให้เป็นความช่วยเหลือและความเห็นใจเล็กๆน้อยๆจากคนอื่น ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันไม่ได้เรื่อง อาจจะถึงขั้นอาละวาดนะคะ เพราะเหตุนี้เองนะคะทำให้หมายเลข 8 ที่กำลังอาละวาด ก็จะทำให้คนอื่นมองเขาด้วยแววตาที่ยิ่งเห็นใจมากขึ้นกว่าเดิม ลองมาดูข้อดีของหมายเลข 8 บ้างนะคะ หมายเลข 8 เนี่ยเขาจะเหมือนคนที่ถือถ้วยเปล่าใบหนึ่ง ที่วางตั้งขึ้นไว้เสมอ นี่คือการแสดงออกว่าเขาเป็นคนที่เปิดกว้างแล้วก็ยอมรับ ถ้วยเปล่าทำให้หมายเลข 8 รู้สึกถึงความบริสุทธิ์และความจริง เพราะความไม่มีนี้เองทำให้หมายเลข 8 สามารถเก็บเกี่ยวจนมีขึ้นมาได้ แต่ว่าหมายเลข 8 จะสนใจเพียงความจริงและความยุติธรรมเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เองนะคะ เขาจึงโยนของส่วนเกินที่อยู่ในถ้วยเปล่าทิ้งเสมอ แล้วค้นหาความจริงพิทักษ์ความยุติธรรมต่อไป ความจริงใจในการค้นหาความรู้ของหมายเลข 8 ทำให้คนอื่นยินดีที่จะให้ความรู้กับเขา ความโดดเด่นของหมายเลข 8 ก็คือหัวใจที่ศรัทธา ความยึดติดกับความจริงของหมายเลข 8 เป็นเหมือนสาวกผู้ภักดี ยอมละทิ้งทุกอย่างเพื่อความจริงใจและก็ความศรัทธา ทั้งยังปกป้องแล้วก็คุ้มครองมันไว้เป็นอย่างดี ในสายตาของเขาเนี่ย ต่อให้รู้ว่าเมื่อปอกเปลือกออกจนหมดแล้ว จะพบเพียงความอัปลักษณ์ เขาก็ยังยืนกรานปอกให้ถึงที่สุด ความสวยงามคือของนอกกาย เขาต้องการเพียงความจริงใจ นี่ก็คือความเชื่อของหมายเลข 8 และเขาก็ยังมีหัวใจอันกล้าหาญ ผู้กล้าที่แท้จริงต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับชีวิต มนุษย์ที่เรียบง่ายกล้าเผชิญหน้ากับเลือดสดที่ไหลริน คำพูดนี้คือคำพรรณนาของหมายเลข 8 อย่างแท้จริงนะคะ หมายเลข 8 คือการรวมตัวกันอย่างสมบูรณ์แบบ ระหว่างร่างกายที่แข็งแกร่งและจิตใจที่ยิ่งใหญ่ คุณสามารถที่จะพาหมายเลข 8 เนี่ยมายืนอยู่หน้าความจริงใจได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าเวลาไหน เขาก็สามารถยอมรับความจริงและจัดการกับมันได้อย่างเป็นธรรมชาติ และหมายเลข 8 เมื่ออยู่ต่อหน้าคนรัก เขาก็มีหัวใจแห่งรักแท้ เขาจะปฏิบัติต่อคุณด้วยความจริงใจ ไม่เสแสร้ง ไม่ปกปิด เขาคิดว่าความสัตย์จริงนี่แหละ เป็นพื้นฐานที่ทำให้ความรักมั่นคงและยาวนาน ตามหลักจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่า หมายเลข 8 เนี่ย เป็นคนที่มีความคิดว่าความหมายของการมีชีวิตคือการค้นหาความจริง หมายเลข 8 เนี่ย เขามักจะต้องตรวจสอบแล้วก็สังเกตทุกเรื่องอย่างละเอียด หลังจากที่เข้าใจถึงธาตุแท้ เขาก็จะเชื่อ เมื่อความเชื่อก่อเกิดก็จะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ และเขาก็จะหันไปจดจ่อกับเป้าหมายถัดไป แล้วก็ลงมือสำรวจ วนไปอยู่แบบนี้เป็นวัฏจักรค่ะ ลองมาดูคัมภีร์ความรักของหมายเลข 8 บ้างนะคะ ความรักของหมายเลข 8 เนี่ย เร่าร้อนมาก เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา เขาต้องการชีวิตที่ตื่นเต้นและขาดความอดทนอดกลั้น เพราะฉะนั้นคนที่ใช้ชีวิตร่วมกับหมายเลข 8 จะประสบกับคลื่นลมขึ้นลงรุนแรงเสมอ ยากที่จะพบกับความราบเรียบ เป็นเรื่องลำบากที่คู่ครองของหมายเลข 8 จะตามจังหวะของหมายเลข 8 ได้ทัน หมายเลข 8 ต้องการรับรู้ข่าวสารทั้งหมด ด้วยเหตุนี้นะคะ เขาจึงคาดเดาความประสงค์ของคนรักได้ไม่ยาก ด้านหนึ่งทำให้คนรักรู้สึกว่าได้รับความสำคัญ แต่อีกด้านหนึ่ง ก็ทำให้คนรักไม่สามารถผ่อนคลายได้เลย แต่ข้อดีที่สุดของหมายเลข 8 อยู่ที่ในเวลาที่ทั้งสองตกอยู่ในสภาวะคับขัน หมายเลข 8 จะแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดี แล้วก็มอบความเชื่อมั่นและเป็นที่พึ่งพิงให้กับคนรักได้นะคะ หมายเลข 8 เนี่ยจะต้องฝึกฝนในเรื่องของความรักก็คือเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับจังหวะของคนที่เขารักบ้างนะคะ อย่างที่2ก็คืออย่าให้คนรักจะต้องคาดเดาอย่างเดียว ต้องให้การสนับสนุนแล้วก็ความตื่นเต้นกับคนรักด้วย เพื่อที่จะลดความตื่นตระหนกของคนรัก ถ้าคุณจะต้องอยู่ร่วมกับหมายเลข 8 นะคะ ลองมาดูทริคเล็กๆสำหรับการอยู่ร่วมกับเขาค่ะ อย่างแรกก็คือในเวลาที่หมายเลข 8 จงใจยั่วให้คุณโมโห อย่าเพิ่งโมโหค่ะ นั่นคือวิธีการแสดงความรักของเขา พยายามตามจังหวะของหมายเลข 8 ให้ทันนะคะ ต่อมาก็คือว่าเวลาที่หมายเลข 8 เขาตำหนิคุณค่ะ เขาไม่ได้ดุดันอย่างที่คุณมองเห็นจากภายนอกหรอก เขาแค่ใช้วิธีนี้เพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณเท่านั้นเอง และไม่ว่าเวลาไหนก็ต้องแสดงออกอย่างชัดเจนที่สุด และถ่ายทอดข่าวสารที่แม่นยำแก่หมายเลข 8 ความไม่ชัดเจนจะทำให้เขาคิดว่าคุณจงใจปิดบังบางสิ่งต่อเขา เป็นยังไงบ้างคะ มีใครที่ได้หมายเลข 8 แล้วรู้สึกว่าโอ้โห นี่ใช่ฉันเลยนะคะ หรือว่าใครนะคะที่มีคนใกล้ชิดที่มีลักษณะเหมือนกับคนหมายเลข 8 ผู้พิทักษ์ของเรานะคะ ก็ลองทำความเข้าใจกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข การที่เราเข้าใจว่าแต่ละคนเนาะมีบุคลิกที่เป็นลักษณะของเฉพาะของตัวเองค่ะ มันก็จะทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ไม่คาดหวังมากเกินไปว่าทุกคนจะต้องคิดเหมือนเราเป็นเหมือนเราทำเหมือนเรา ทุกคนต่างก็แตกต่างกัน มีบุคลิกหรือมีพื้นฐานบางอย่างที่ไม่เหมือนกันเลย ถ้าเราเข้าใจในจุดนี้เราก็จะสามารถเข้าใจตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครชอบนะคะคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะส่ง Big Thanks ให้ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดแชร์ กดถูกใจ กดให้หมดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ